สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็อยู่กันที่จังหวัดเชียงใหม่นะคะ และเราก็มีวัฒนธรรมของคนล้านนานะคะ จะมานำเสนอให้คุณผู้ชมได้ชมกันค่ะ นอกจากวัฒนธรรมล้านนาของเราจะมีวัฒนธรรมการฟ้อนรำนะคะ การทำกระดาษสาหรือแม้แต่การอยู่การกินแล้วเนี่ย อีกอย่างหนึ่งค่ะวัฒนธรรมที่เราจะมานำเสนอให้คุณผู้ชมได้ชมกันวันนี้นั่นก็คือการทำร่มบ่อสร้างนะคะ และตอนนี้ค่ะเราก็อยู่กันที่ศูนย์อุตสาหกรรมทำร่มค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็มาอยู่กันที่หน้าโรงงานทำร่มนะคะ แล้วเราก็จะพาคุณผู้ชมไปชมวิธีการทำร่มกันค่ะ ร่มบ่อสร้างเป็นสินค้าที่สร้างชื่อเสียงให้แก่จังหวัดเชียงใหม่มาช้านานหลายชั่วอายุคนแล้ว สาเหตุที่เรียกว่าร่มบ่อสร้าง เพราะร่มนี้ผลิตกันที่บ้านบ่อสร้างอำเภอสันกำแพง จังหวัดเชียงใหม่ ซึ่งนักท่องเที่ยวที่เดินทางไปเที่ยวจังหวัดเชียงใหม่ ส่วนใหญ่จะต้องแบ่งเวลาแวะเวียนไปที่อำเภอสันกำแพง เพื่อชมและเลือกซื้อร่มบ่อสร้างที่บ้านบ่อสร้างเป็นที่ระลึก ชาวบ่อสร้างทั้งตำบลรวมไปถึงอีกแปดหมู่บ้านในตำบลใกล้เคียง ของพื้นที่อำเภอสันกำแพง และอำเภอดอยสะเก็ดในจังหวัดเชียงใหม่ ล้วนแต่เป็นแหล่งผลิตร่มด้วยกันทั้งสิ้น เพียงแต่ว่างานทำมือของชาวบ้านได้กลายเป็นโรงงานอุตสาหกรรมที่ครอบคลุมพื้นที่หลายร้อยครัวเรือนในหลายๆหมู่บ้าน การผลิตชิ้นส่วนร่มเป็นหน้าที่ของแรงงานที่เป็นชาวบ้านในแต่ละหมู่บ้าน ตั้งแต่รุ่นพ่อเฒ่าแม่เฒ่าลงมาจนถึงคนหนุ่มสาวนับพันๆคน ดังนั้นบ่อสร้างจึงเป็นเพียงหมู่บ้านประกอบร่ม โดยมีชิ้นส่วนต่างๆของร่มเดินทางมาจากต่างหมู่บ้าน ซึ่งส่วนต่างๆของร่มที่เกิดจากแรงงาน ใต้ถุนบ้านและกระจายกันอยู่ทั่วไป ก็จะมารวมกันอยู่ที่นี่เป็นจุดสุดท้าย การทำร่มบ่อสร้างมีมานับร้อยปี ชาวบ้านส่วนใหญ่จึงมีความถนัดในการทำร่มแตกต่างกันไป ตามชิ้นส่วนที่ได้รับมอบหมายในการผลิต เช่นหมู่บ้านสันพระเจ้างาม ผลิตหัวร่มและตุ้มร่ม บ้านออนทำโครงร่ม บ้านหนองโค้งหุ้มร่ม และลงสี บ้านแม่ฮ้อยเงิน อำเภอดอยสะเก็ด ผลิตด้ามร่ม บ้านต้นเปาผลิตกระดาษสา แต่การประกอบชิ้นส่วนของร่มทั้งหมดจะมารวมกันอยู่ที่บ่อสร้าง โดยเฉพาะอย่างยิ่งการระบายลวดลายและสีสันบนพื้นร่ม ที่ถือว่าเป็นสัญลักษณ์อันเลื่องชื่อของร่มบ่อสร้าง มีกลเม็ดเคล็ดลับในการทำร่มอยู่ที่การใช้แป้งเปียกผสมน้ำมะโกติดผ้า หรือกระดาษเข้ากับร่ม ทำให้ติดทนนานไม่หลุดร่อนก่อนเวลาอันควร และลงสีน้ำมันที่ต้องผสมกับน้ำมันมะมือ หรือน้ำมันตังอิ๋ว ที่ทำให้ร่มทนแดดทนฝน และใช้งานได้จริง ไม่ว่าหน้าฝนหรือหน้าร้อน เพราะฉะนั้นนอกจากร่มบ่อสร้างจะเป็นของที่ระลึกสวยงาม ยังสามารถคุ้มแดดคุ้มฝนได้เป็นอย่างดี และนี่นะคะก็คือผลงานที่เสร็จออกมาเป็นรูปร่างแล้ว จากที่เราได้ดูในสารคดีไปแล้วนะคะ นี่ก็เป็นลายแล้วก็ผลงานของชาวเชียงใหม่นะคะ เป็นวัฒนธรรมล้านนาที่ถูกสืบทอดต่อกันมาหลายสิบปีเลยทีเดียวค่ะร่มบ่อสร้างเป็นสินค้าพื้นเมืองที่ได้รับความนิยมอย่างมากในหมู่นักท่องเที่ยว ทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติและสำหรับวันนี้นะคะ นี่ก็คือการทำร่มบ่อสร้าง เอกลักษณ์ของชาวอำเภอสันกำแพงจังหวัดเชียงใหม่นะคะสำหรับรายการของเราวันนี้ก็มีสาระดีๆมาให้คุณผู้ชมนะคะ ได้รับชมกันเพียงเท่านี้ก่อน และในสัปดาห์หน้าเราค่อยกลับมาพบกันใหม่นะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ